แต่พอซีซั่นสองเนี่ยก็รัฐดูแล้วเกือบไม่จบเอาหลายครั้ง เพราะมันขัดความรู้สึกที่เริ่มในซีซั่นสองอย่างรุนแรง ประมาณว่าซีซั่นแรกก็เล่าได้น่าติดตามทุกตอนค่ะ พอซีซั่นสองอะไรอะไรเอาแบบนี้เลยนะ คือมาทีละประเด็นอะเพลงประกอบทั้ง Opening Ending สู้ของเก่าไม่ได้เลย
あなたは進める子でしょ？
今行くよ、ミオリネさん。
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้กับเราจะมารีวิว Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อน พอแตกใบอ่อนกลายเป็นคาลิบัน รีวิว Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury Season สอง สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
あなたは進める子でしょ？
今行くよ、ミオリネさん。
หลังจากจบซีซั่นแรกนะคะ เก่ารัฐก็ทิ้งเรื่องนี้ยาวๆไปเลย แล้วก็เอาส่วนตัวโดยตรงๆนะ ไม่ค่อยประทับใจในซีซั่นสองสักเท่าไหร่ เรื่องรีวิวเนี่ยก็เลยไม่ได้ทำจนยาวแล้วก็ลืมค่ะ แล้วก็เพิ่งนึกเนี่ยแหละเราถึงออกมาทำ ก็ว่าจะไม่ทำอยู่แล้วนะ แต่เอาหน่อยอะให้มันครบชุดของซีรีส์นี้ไป จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ เก่ารัฐเนี่ยให้คะแนนรีวิวของ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ไว้ที่ สิบเต็มสิบนะพอชอบการนำเสนอปมปัญหาแล้วก็ซูเรต้าบวกกับเจเติร์ก ไปอีกคนที่เล่าได้น่าสนใจอะค่ะ แต่พอซีซั่นสองเนี่ยก็รัฐดูแล้วเกือบไม่จบเอาหลายครั้ง เพราะมันขัดความรู้สึกที่เริ่มในซีซั่นสองอย่างรุนแรง ประมาณว่าซีซั่นแรกก็เล่าได้น่าติดตามทุกตอนค่ะ พอซีซั่นสองอะไรอะไรเอาแบบนี้เลยนะ คือมาทีละประเด็นอะเพลงประกอบทั้ง Opening Ending สู้ของเก่าไม่ได้เลย ในซีซั่นแรกเนี่ยเพลงประกอบส่วนนี้เนี่ยคือดีงามมากทั้งเนื้อหาความหมายท่วงทำนอง ซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยคือทำไม่ได้ เนื้อหาก็เล่าไม่อิน จังหวะเพลงก็สู้ไม่ได้ ส่วนที่สองนะคะซูเรต้าเนี่ยก็น่ารักจนเกินงาม แล้วก็กลายเป็นความน่ารำคาญไปในตัวเลยอะ ก็เราเข้าใจนะคะว่าผู้สร้างเนี่ยประสบความสำเร็จให้ผู้ชมเนี่ยหลงรักในซีซั่นแรก ที่มาจากความใส การมองโลกในแง่บวก แล้วก็ทัศนคติแต่พอในซีซั่นนี้เนี่ยบทที่เทให้ซูเรต้ามันมาเยอะจนดูงองแงแล้วก็ซื่อบื้อไป ส่วนตัวเกาลัดเนี่ยในซีซั่นสองเนี่ยตัวละครที่น่ารักขึ้นมามากกว่าเดิมนะกลับเป็นจูจูมากกว่า ปมปัญหาที่ผูกมาซะดีเลยในซีซั่นแรกเนี่ยกลับถูกแก้แบบแถๆในซีซั่นสองเฉยๆ แล้วก็ปมปัญหาหลายอย่างเนี่ย มันก็เดาง่ายจนเกินจนเรามองข้ามอ่ะ แล้วมันก็ใช่จริงๆ เราก็เฮ้ยมันไม่มีอะไรแอบแฝงหรือซับซ้อนเงื่อนไขอะไรเงื่อนไปกว่านี้เหรอ มันง่ายไปไหมอะไรเงี้ย พยายามโยงแล้วก็โยนความผิดไปที่แม่นะคะ โดยที่ซูเรต้าเนี่ยก็รับด้วย และมิโอริเน่เนี่ยก็พยายามที่จะหาทางแก้ แต่ปมทั้งหมดกลับถูกแก้ด้วยตัวเองนะคะ โดยคำพูดเฉลยสั้นๆเอาซะงั้นเลย มันก็เลยทำให้เรื่องของปมปัญหาและจุดวิกฤตในภาคนี้มันเบาลงไป ถ้าเทียบกับ Iron Blood Orphans ซีรีส์ก่อนหน้านี้อ่ะ ก็เราเข้าใจว่าตอนจบของ Orphans มันโหดแล้วก็หดหู่มากเกินไป แต่ใน Witch of Mercury เนี่ย From Mercury เนี่ยก็ไม่ต้องพยายามเข็นและแถทุกทางอ่ะ หรือแม้แต่ให้เหตุผลดื้อๆเพื่อให้ฉากจบเป็นแบบ happy ending สุดๆก็ได้ไง ถ้า Orphans มันจบแบบหดหู่อ่ะ แต่มันไม่ได้เรื่องความรู้สึกแบบเจ็บใจ ซึ่งเป็นอารมณ์ที่คนดูมีต่อเรื่องราวอะไรเงี้ย ในขณะที่ Witch of Mercury คือจบแบบ happy แต่กลับได้ความรู้สึกท้อแท้แบบเฮ้ยจบสักทีอ่ะ
ガンダムは暴力マシーンだってこと。
ทีนี้กับรัฐบ่นมาเยอะแล้วนะ มาผึงพูดถึงส่วนดีของเรื่อง อย่างแรกเลยคือเจเติร์กเพื่อนๆ คือเรื่องราวของเจเติร์กเนี่ยดีมากนะ มีพัฒนาการที่ดี จากคนที่แบบเย่อหยิ่งไม่ก้มหัวให้ใคร ก็มาตกต่ำเรียนรู้แล้วก็กลายเป็นคนที่เป็นคน มองคนโดยสมบูรณ์ ก็แล้วว่าส่วนนี้คือดีที่สุดของเรื่องเลยนะ แต่เนื้อหาเนี่ยกลับถูกขยายให้เห็นแค่พัฒนาการแล้วก็มาหยุดเล่าเอาตอนกลับมาเจอมิโอริเน่และซูเรต้าซะงั้นน่ะ ก็ทำให้การเล่าเรื่องของเจเติร์กไปไม่สุดเพราะสะดุดที่เธอนั่นแหละ ส่วนที่สองกันดั้มนะคะ คือการออกแบบเอเรียลเนี่ย ดีมากนะ คือมีความเป็นตัวแทนเป็นแบบผู้หญิงอะ่ะ ซึ่งมันก็ตรงที่ธีมของเขาที่ว่าว่าด้วยแม่มดจากดาวพุธอะ แล้วแม่มดแล้วก็แบบนักบินเพศหญิงอะไรเงี้ย เขาก็จะออกแบบรูปร่างตัวกันดั้มให้เป็นนาฬิกาทรายอะ ที่มันเหมือนกับสัดส่วนของเพศหญิงอะ มีส่วนโค้งส่วนเว้ามากกว่ากันดั้มตัวอื่นที่ผ่านมา ซึ่งมันจะออกแบบเป็นรูปทรงผู้ชายไง ทรงสามเหลี่ยมคว่ำ แล้วก็กันดั้มตัวที่สองอ่ะ ของที่ซูเรต้าขี่อ่ะ คือคาลิบันนะคะ การออกแบบอาวุธเนี่ยให้ดูรูปทรงเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไม้กวาดอ่ะ ก็ทำออกมาได้เก๋ดีนะ ก็สะท้อนแนวคิดแล้วก็ธีมหลักของเขาอ่ะ
ヘラと
江戸までやられたまま黙ってろってのかよ。
お前が来てからおかしくなったんだ。
อย่างที่กรัฐบอกตามชื่อหัวข้อค่ะ คือขึ้นต้นเนี่ยเป็นมะลิซ้อนพอแตกใบอ่อนเป็นคาลิบันนะ คือจากซีซั่นแรกเนี่ยเหมือนเรากำลังอยากจะเฝ้าดูการเติบโตแล้วก็ความงดงามของดอกไม้สักต้น แต่กลับกลายเป็นว่าที่แท้คือแม่มดที่มันไม่มีอยู่จริงอะ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ก็เป็นแบบนั้นนะคะ ซีซั่นแรกเนี่ยสวยงามแล้วก็น่าติดตาม แต่ตวัดจบแบบขอไปทีแบบเลิกเลิกไปแบบงงๆ
正しいことをした。
お母さんはいつも私を前に進ませてくれる。
Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury คะแนนโดยเการัฐ ความสนุกก็ให้หกเต็มสิบ คือขาดขาดเกินเกินอ่ะ ปมปัญหาแก้ง่ายไป ตัวละครที่ควรดันไม่ดันอ่ะ อย่างจูจูหรือเจเติร์กเนี้ย เอาบทไปใส่ให้ซูเรต้าจนรำคาญแล้วแบบงองแงแล้วก็ซื่อบื้อด้วยนะคะ เนื้อหาเนี่ยให้เจ็ดเต็มสิบ เกาลัดโอเคเรื่องแกนหลักของเนื้อหาที่ว่าด้วยสงครามปัจจุบันมันมาควบคู่กับเศรษฐกิจ ผลประโยชน์มากกว่า การต่อสู้เพื่อ มาตุภูมิหรือเกียรติหรือศักดิ์ศรีอะไรเงี้ย ถึงประเด็นหลักน่าสนใจแต่การแก้ปัญหามันง่ายเกินไปอ่ะ การเล่าเรื่องให้เก้าเต็มสิบค่ะ คือการเล่าเนี่ยก็ยังถือว่าต่ำกว่าของเดิมไม่เยอะ ก็มีฉากบู๊เยอะขึ้น มีแบ่งไปเล่าส่วนของเจเติร์กบ้างอะไรแบบเนี้ย เก้าเต็มสิบนะคะ สำหรับภาพ มาตรฐานงานภาพแบบก็อยู่ในระดับดี ตามเดิมก็คือภาพสวยเก็บรายละเอียดดี อื่นๆก็ให้ห้าเต็มสิบ ถ้าเทียบกับซีซั่นแรกก็ถือว่าน่าผิดหวังอะ ไม่ทรงพลังเท่าตอนเริ่มต้นในทุกๆส่วนเลย ภาพรวมก็ให้เจ็ดเต็มสิบนะ สำหรับเกาลัดมันก็ไม่ได้ถึงขนาดแย่ซะทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิด แค่ก็ดูเอาเพลินๆจบได้อะไรเงี้ย แต่ก็จบแบบไม่ได้น่าประทับใจอะไรสักเท่าไหร่นักอะ จนถึงขนาดลืมเขียนรีวิวอะ คิดดูแล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
したんです。ミオリネさんの誕生日まで私負けません。